อรุณสวัสดิ์ครับ โอเค วันนี้ขอมาแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า ความเข้าใจ ที่อย่าคิดไปเอง ประมาณนี้นะครับ ขยายความชื่อเรื่องนิดนึง ความเข้าใจอันนี้เราน่าจะรู้กันอยู่แล้ว ว่าเป็นความเข้าใจ ของเราเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ที่เราเข้าใจเรื่องนู้นเรื่องนี้ อาจจากการศึกษาเล่าเรียนมา หรือความรู้พื้นฐานที่คุณพ่อคุณแม่สอนหรือเรามีประสบการณ์เองก็แล้วแต่ อันนั้นคือความเข้าใจของเราก่อน ซึ่งมันอาจจะเหมือนหรือแตกต่างจากความเข้าใจของคนอื่นก็เป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นแล้วตรงนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าความเข้าใจมันมีความแตกต่าง คราวนี้ ความเข้าใจที่อยากคิดไปเอง คำว่าอยากคิดไปเอง ก็คือ สมมุติว่าเราเข้าใจตัวเองเนี่ย เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามีคำว่าเข้าใจเยอะมากเลยนะ ว่าเราเข้าใจตัวเองจริงไหม แต่อันนี้คือเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องที่อยากจะพูดเนี่ย บางทีเราเข้าใจคนอื่น นะฮะ ผิดเพี้ยนไปแล้วเราไม่รู้ ผมถึงอยากจะให้มาพิจารณาว่าไอ้ความเข้าใจเนี่ยเราคิดไปเองหรือเปล่า บางทีเราเข้าใจคนนี้ว่า เอ๊ะ เขาเป็นแบบนี้แน่เลย ทั้งๆที่เราไม่รู้จัก นะครับ หรือว่าคนนี้ต้องใจร้าย คนนี้ต้องใจดี อาจจะรู้จักผิวเผินใหม่ๆ เราก็มีความเข้าใจและคิดไปเองว่าเขาน่าจะเป็นอย่างนั้น แม้กระทั่งคนใกล้ชิดกัน บางทีเนี่ยเราดูจากนิสัยใจคอเราคบกันมานานเราต้องมั่นใจว่าเขาเป็นอย่างนั้นแน่ บางทีเราคิดว่าเขาเป็นอย่างนั้น แต่เวลาพอเอาเข้าจริงอะ เอ้า ไม่ได้เป็นนี่นะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะพูด คราวนี้เรื่องแรงบันดาลใจก็แน่นอนก็มาจาก เรื่องใกล้ตัวที่ก็เป็นคุณแม่กุ้งเองที่มาปรึกษาอะไรบางอย่าง แล้วคิดไว้ในใจ ถ้ามาปรึกษาเนี่ยเขาจะต้องคือหมายถึงตัวผมนะอาจจะต้องไม่พอใจแน่นอนเลยหรือนู่นนี่นั่น เขาก็บอกเขาคิดตั้งนานนะครับ ว่ากว่าจะมาปรึกษามาพูด แต่คราวนี้เวลาเขามาถามจริงๆปุ๊บผมก็ตอบไป ซึ่งตอบไปตรงใจเขาในสิ่งที่เขาต้องการ เขาก็งงว่าเอ้า ได้ด้วยเหรอ แล้วไม่โกรธไม่อะไรเหรอ ผมจะใช้แทนตัวว่าปานะ ก็เลยบอกไปบอกว่าไม่ได้โกรธเลย ไม่ได้มีอะไรซีเรียสเลย กลายเป็นความเข้าใจที่ แตกต่างกัน เขาก็คิดตามความคิดของเขา ตามสิ่งที่เขาอยู่กันมา ขณะนี้เราอยู่กันมา 20 กว่าปีนะฮะ ครบรอบแต่งงานไป 20 ปี แล้วก็รู้จักกันมาก่อนหน้านั้นอีกหลายปีกว่าจะแต่งงาน จนมีลูกโตแล้วนะ ความเข้าใจบางอย่างเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันก็ทำให้เราคิดไปเองว่าเราเข้าใจ แต่มันก็อาจจะเข้าใจผิด อันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่อยากมาชวนคุย แล้วก็มาคิดต่อยอดในเรื่องอื่นๆด้วยเช่นกัน อย่างเช่นเรามีความเข้าใจว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวน่าอันตรายนะครับ มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้ หรือในระหว่างเดียวกันที่บางสิ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เงียบดูปลอดภัยดูสบายๆ มันก็อาจจะไม่ใช่เช่นกัน ฉะนั้นแล้วผมก็เลยกลับมาหาคำว่า balance ที่เคยเน้นย้ำเสมอว่าไอ้ความสมดุลระหว่างความพอดี ความมากความน้อย ความสูงต่ำดำขาว หรือความหนาบางหรืออะไรต่างๆที่มันตรงข้ามกันเนี่ย อะไรที่เราจะหาความพอดีกับมัน นะเราคิดได้อย่างเช่นเราคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ในระหว่างเดียวกันเราก็ต้องเผื่อด้วยว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นล่ะ อะไรอย่างนี้ หรือเราคิดไม่มั่นใจอะไร กลัวอะไรว่าโอ้โหแย่แน่ๆเลย มันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ในระหว่างเดียวกันเราก็คิดว่าเอ๊ะ หรือว่ามันจะไม่ได้ยากขนาดนั้น มันจะไม่ได้โหดขนาดนั้น ก็เป็นไปได้ ดังนั้นและไอ้การคิดอะไรที่ผมใช้คำว่ากลมกล่อมอะไรพอดีพอดีเนี่ยมันจะสร้างสมดุลให้ตัวเราเอง ได้ปรับได้จูนได้ไม่ได้กลัวอะไรจนมากเกินไป หรือไม่ได้ผ่อนปลนหรือไม่ได้สบาย จนเขาเรียกว่า ขาดสติหรือขาดความ ไม่ safety นะครับไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งที่ก็เลยเอามาแชร์กัน ฉะนั้นแล้วสรุปว่าเวลาเราคิดอะไรว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแน่อย่างนี้แน่ในทางที่ไม่ดีเราก็อย่าไปคิดให้มันมากเกินไปเราก็แค่ทำใจว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้น แต่เราก็แก้ไขได้ ในระหว่างเดียวกันที่เรามั่นใจอะไรจนเกินไป เราก็อย่าไป คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นแน่ เราก็ต้องเผื่อๆไว้บ้าง ประมาณนี้นะ สุดท้ายก็ขอให้เราสร้างความพอดีให้กับตัวเอง ไม่มากไม่น้อย แล้วก็กล้าทำในสิ่งที่ควรทำกันต่อไป บอกทุกคนแล้วก็บอกตัวเองเช่นกัน